ได้รับแรงบันดาลใจการออกแบบงานออกแบบผ้า ภาชนะในการได้ณบัดนี้ค่ะ ชุดผ้าไหม ได้รับแรงบันดาลหัตถกรรมไทย ประกวดออกแบบตัดเย็บชุดผ้าไทย มหกรรมผ้าไหมของไทยสู่สายตาโลก จัดโดยกระทรวงของสาขาวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และ ได้ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาผู้เรียนผู้สอน จากกระบวนการเรียนการสอนที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ศิลปิน เน้นให้ผู้เรียนในสาขางาน ทักษะการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ
Talent Let's Go Show and Share การแสดงผลงานนักเรียน
Pale Blue Summer ใช่ไหมเนี่ยครับ อันนี้เพิ่งออก น้ำร้านนี้ลูก เอามาน้อยเหรอไม่เพิ่มเลย
เราก็ไม่อยากใส่น้ำตาลคือน้ำตาลที่เราทำให้แต่เป็นการสังเคราะห์
ก็มีข่าด้วยนะครับ
กินแล้วดีต่อสุขภาพเลยนะ
โอ้โห ไม่อยากพูดถึงสรรพคุณเลยครับ ใครได้ทานพวกนี้ใครที่เป็นโรคใครเป็นอะไรโรคประจำตัวเนี่ยผมว่า หายไม่ผิดทิ้ง
พอคั่วเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
ถามว่า ต้องคั่ว เขาเรียกว่าเครื่องแกง เพื่อสุขภาพนะครับ อร่อย อินเทนด้วย ครับผมอาหารนะครับ รับบริจาคเป็นศูนย์รวมเนี่ยเรื่องราวอาชีวะเหล่านี้
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับ
อาชีวะโคราชแฟชั่นอินเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากๆค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ โอเคหนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยค่ะ
แบบ ทำกิจกรรมนะคะเรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมการยกระดับโดยเข้าร่วมการประกวดโครงการเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญเพื่อยกระดับทักษะฝีมือของเด็กโดยผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ ซึ่งทุกคนก็จะมีความสุขในการเรียนนะคะครูก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอำนวยการให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขฉะนั้นทุกผลงานที่เราร่วมกันส่งเสริมเด็กๆมาเนี่ยผ่านมาแล้ว 5 ปีทุกปีเนี่ยจะมีรางวัลอย่างต่อเนื่อง จนทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะ 420 ชั่วโมงให้เด็กของเราได้รับไปลายเส้น โดยเกิดจากการเรียน